นั่นน่ะเหรอ สายฟ้าลึกลับที่ยังคงเป็นปริศนา มันเป็นของข้าแล้ว นายน้อยตูหลง มันไม่มากไปหน่อยหรือ สายฟ้าลึกลับนี้ พวกข้าเป็นคนค้นพบมันก่อน เฮ้อ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ายังเป็นแค่คนรับใช้ เจ้าไม่เข้าใจกฎของการพูดด้วยความแข็งแกร่งหรือ นายน้อย ปล่อยให้ข้าจัดการเถอะขอรับ ตายซะ เฮ้ออวดดี เจ้าเด็กน้อย จะหนีไปตัวคนเดียว หรือจะทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ ข้าว่าคำพูดเมื่อครู่นี้ ข้าควรจะเป็นคนถามเจ้ามากกว่า ดูเหมือนว่าเจ้าหากไม่เห็นโลงศพก็คงไม่หลั่งน้ำตาสินะ ออกมา นี่มันอะไรเนี่ย นี่คือจิตวิญญาณที่ข้าขัดเกลามามากกว่า 20 ปี ข้าขอรับชีวิตของเจ้าไว้เลยแล้วกัน ดาบเจ็ดสังหาร นี่มันพิษ อะไรกัน แยกออกมาเป็นสามแล้ว ดาบเจ็ดสังหาร เจ็ดกระบวนท่ารวมเป็นหนึ่ง เรียบร้อย ด้วยวิชากระจอกของเจ้า คิดว่าจะสามารถจัดการกับเถาวัลย์ของข้าได้งั้นเหรอ บ้าน่า หากมีปัญญา เจ้าก็เข้ามาตัดมันเองเซ่ข้าอยากจะรู้นักว่าคราวนี้ เจ้าจะหลบมันได้นานสักแค่ไหน เถาวัลย์นี้รับมือได้ยากมาก หลบเข้าไปหลบเข้าไปหลบเข้าไป เป็นยังไง เหนื่อยแล้วเหรอ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปไม่รอดแน่ข้าจะเหนื่อยตายซะเปล่า มีแค่ทางเดียว คือต้องเข้าใกล้ประชิดตัว